เอาละสิ ท่านกกต.ว่าไง กัณวีร์ยื่นกกต.ขอนับคะแนนใหม่ทั่วประเทศ หลังพบความไม่โปร่งใสของกกต.ก่อนรับฟังเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ ขอบคุณมากครับ 11 กุมภาพันธ์ 69 นายกัณวีร์สืบแสง หัวหน้าพรรคพลวัตเดินทางมายื่นหนังสือที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง เพื่อขอให้มีการนับคะแนนใหม่ที่เขตเลือกตั้งที่ 3 จังหวัดศรีสะเกษและขอให้นับคะแนนใหม่ทั่วประเทศ โดยนายกัณวีร์กล่าวขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่ประชาชนมอบให้กับพรรคพลวัตแต่การนับผลคะแนนการเลือกตั้งในครั้งนี้เต็มไปด้วยความไม่โปร่งใส ซึ่งหลายคนมองเห็นหลายจังหวัดที่ตนเองลงพื้นที่ด้วยตนเอง อย่างเช่นจังหวัดชลบุรี ขณะตอนนี้มีข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดศรีสะเกษที่อยากจะเสนอต่อกกต.นายกัณวีร์ได้ตั้งคำถามถึงกกต.ว่าทำหน้าที่อะไร ทำไมเรียกร้องอะไรก็ไม่มีคำตอบจากกกต.พร้อมขอให้กกต.พิจารณานับคะแนนใหม่ในเขตพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษรวมถึงตรวจสอบผลการเลือกตั้งใหม่ทั้งหมดให้กับพรรคพลวัตรวมถึงพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ตนเห็นถึงความไม่โปร่งใสในองค์กรอิสระอย่างกกต.ซึ่งต้องทำตามภาระหน้าที่ให้โปร่งใสในการนับคะแนน แต่เห็นได้อย่างชัดเจนว่าในครั้งนี้ไม่มีความโปร่งใส ดังนั้นจึงอยากเรียกร้องให้กกต.ดำเนินการด้านนี้ นายกัณวีร์กล่าวต่อไปว่าอีกเรื่องที่สำคัญตั้งแต่ผลการเลือกตั้งออกมาช่วงเย็นของวันที่ 8 กุมภาพันธ์ กลับไม่มีรายชื่อของผู้สมัครเลือกตั้งสสพรรคพลวัตปรากฏในเว็บไซต์ของกกต.ซึ่งเป็นพรรคเดียวที่มีปัญหาในลักษณะแบบนี้ ดังนั้นจึงไม่แน่ใจว่าทำไมกกต.ถึงสร้างระบบแบบนี้ขึ้นมา และเรียกร้องให้เปิดเผยเอกสารแบบฟอร์ม 5/18 โดยทันที เพื่อความโปร่งใส วันนี้มาเรียกร้องในพื้นที่เขต 3 จังหวัดศรีสะเกษเนื่องจากมีหลักฐานพบว่ามีบัตรเขย่งเกินกว่าผู้ที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกว่า 5,000 คะแนน อีกทั้งคะแนนของพรรคพลวัตหมายเลข 7 ที่ควรเป็น 7,335 คะแนน กลับปรากฏตัวเลขคลาดเคลื่อน โดยเลข 7 ด้านหน้าถูกลบออก รวมถึงที่จังหวัดชลบุรีเขต 1 ก็เห็นว่ามีการเรียกร้องและมีพยานหลักฐานชัดเจนว่ามีการทุจริตหีบบัตรถูกเปิดสื่อเจตจำนงในการทุจริตหรือไม่ จึงอยากให้มีการตรวจสอบเรื่องนี้ เพราะถ้าหากมีการสอบในทางไม่ทุจริตหรือโปร่งใส จะต้องมีการนับคะแนนใหม่ทันที ซึ่งเป็นไปตามกฎหมายของกกต.อยู่แล้ว นายกัณวีร์กล่าวนายกัณวีร์กล่าวด้วยว่า ซึ่งเมื่อมีประชาชนไปร้องเรียนให้มีการนับคะแนนใหม่ กกต.ก็ไม่ดำเนินการอะไรทั้งสิ้น ทั้งที่รองเลขาธิการกกต.นั่งอยู่ในพื้นที่ แต่ไม่สามารถตอบคำถามอะไรได้เลยวันนี้อย่างน้อยขอให้ทางกกต.พิจารณาดำเนินการนำใบบันทึกคะแนนชี้แจงต่อพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ทั้งนี้เห็นว่าหากการนับคะแนนมีข้อผิดพลาดจนเป็นโมฆะอาจนำไปสู่การเลือกตั้งใหม่ ซึ่งมีงบประมาณราว 6-7 พันล้านบาท แต่ขั้นแรกควรเริ่มจากการนับคะแนนใหม่ และเปิดเผยข้อเท็จจริงต่อสาธารณะ พร้อมเรียกร้องให้กกต.แสดงความรับผิดชอบ หากพบการทำหน้าที่ไม่สุจริต หรือไม่สามารถชี้แจงได้อย่างโปร่งใส ควรพิจารณาลาออก นอกจากนี้นายกัณวีร์ยังเชิญชวนประชาชนติดตาม และมีส่วนร่วมตรวจสอบ เพื่อให้การเลือกตั้งเป็นไปอย่างสุจริตและโปร่งใส ข่าว Workpoint 23 ชาวเน็ตมีความคิดเห็นยังไง ฟังแล้วชอบใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน คอมเมนต์พูดคุย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ